เสร็จยัง เอายัง
ไม่ได้อ่ะ
เอายังจะถ่ายแล้วนะ
อืมถ่ายเลย
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับพอใจ
พอกับพอใจนะคะ
วันนี้วันว่างๆ ยุ่งยุ่ง ยุ่งกับลูกครับ วันนี้เราจะไปไหนกันพอใจ
เราจะไปทะเลค่ะ
โอ้ยอยู่นี้แต่งตัวไปทะเลนะเนี่ย
ใช่ค่ะใส่อีอันนี้ด้วยค่ะ
มีข้างในด้วยใส่เดี่ยวเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ค่ะ จะได้พี่ทาที่ทะเล
โอเค <laughs> ไป เดี๋ยวเรา ออกเดินทางกันเลยดีกว่า พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ
อ่ะลองแนะนำตัวให้คุณผู้ชมได้รับชมหน่อยเร็วว่าหนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อพอใจค่ะ
อืม ชื่อพอใจใช่ไหมเดี๋ยวแวะซื้ออะไรกินกันก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ ไป let's go นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับกับการกินอาหารกันนะครับกับสองพ่อลูกของผมนะนั่นก็คือไดทรูนั่นเองครับผมไดทรู วันนี้ก็จะมากินเบอร์เกอร์คิงครับ ก็เฟรนช์ฟรายที่นี่ก็รสชาติโอเคเลยก็เลย เออมากินนี่ดีกว่านะครับ กินอะไรดีเนี่ย พอใจกินอะไรดีเนี่ยไปเดี๋ยวสั่งกันก่อนครับ
เบอร์คิงได้ทูสวัสดีครับรับอาหารชุดไหนดีครับ
สวัสดีครับเออเดี๋ยวขอดูก่อนนะ ไอ้เบอร์เกอร์นินจานี่มันเป็นหมูหรือเนื้อครับผม
ใช่ครับลูกค้าเป็นหมูครับ
เป็นหมูใช่ไหมครับ เอาเป็นนินจานี่ก็ได้ครับ
ครับพวกเฟรนช์ฟรายไซส์ใหญ่เลยไหมครับ
เป็นไฟรายเหรอปกติได้ขนาดไหนครับ
เป็นไซส์เล็กครับลูกค้า
ไซส์เล็กเหรอถ้าไซส์ใหญ่เพิ่มอีกเท่าไหร่ครับ
เพิ่มอีกสามสิบสองบาทครับได้เป็นไฟรายใหญ่น้ำใหญ่ครับ
อ่ะเอาก็ได้ครับเพิ่มก็ได้ครับ
ครับเพิ่มชีสกับเบคอนด้วยไหมครับ
เอาเป็นชีสดีกว่าครับ
ได้ครับ
นี่ก็เป็นวิถีชีวิตนะครับกับการกิน ของเราในวันนี้ <laughs> กินอะไรลูกเป็นไฟรายหน่อยไหม อืม ก็จะกินข้าวกันในรถอย่างเงี้ยครับอาจจะเป็นอาหารฟาสต์ฟู้ดนะครับอาจจะไม่ได้ อาหารมื้อหลักอะไรมากมายนะ
สิ ไหม
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปกินก่อนนะครับ
พ่อขอหนูคนชี้ได้ไหมอ่ะ
ฮะ
ขอชี้
ชีสไม่มีลูก
อ๋อคุณพ่อบอกว่าชี้อ่ะ
ก็ใส่อยู่ในแฮมเบอร์เกอร์ <laughs> กินแฮมเบอร์เกอร์ไหมโอเคเดี๋ยวไปกินกันก่อนนะ
ขอชี้ให้หนูหน่อย
อ่า อ่าบอกกับผู้ชมกัน
อ่ะ อ่าบ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวกินก่อนนะ
เดี๋ยวกินกันนะ
ครับตอนนี้เราก็เดินทางกันมาถึงที่สัตหีบเป็นที่เรียบร้อยนะอยู่กันที่หาดนางรำหาดนางรองใช่ไหมครับพอใจครับมีอะไรบ้างไหนบรรยายให้คุณผู้ชมได้ฟังหน่อยสิลูก
ใช่ค่ะ มีทะเลด้วยค่ะ
โอ้มีเรือโอ้
แล้วก็มีที่กินไอติมด้วยค่ะ
โอ้ที่กินไอติมมีร้านอาหาร โอ้โห
แล้วก็มันมีแล้วก็มันมีของเล่นด้วยนะคะ
โอ้มีของเล่นด้วยมีห่วงยางด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ว้าว
เราไม่ได้เอาห่วงยางนะคะ
ไม่เป็นไรเราอาจจะไม่ได้เล่นน้ำกันก็ได้ลูกเรามากันแค่สองคนเอง
อ้าวเราต้องไปเอาห่วงยางลูก
อ่าเดี๋ยวให้คุณผู้ชมเขาได้ดูบรรยากาศพาร์ทข้างๆหน่อย นี่คนเยอะแยะเลย
ชิน
น้ำก็สวยมาก
ชิน ชินชิน
โอ้ดูคนเขานั่งกันทีลูกเต็มเลย
ชิน
ปวดฉี่ไหมฉี่กันไหม
แล้ว เป็นสีเราอยากนั่นมากเลย
นี่คนเยอะเลยโอ้คนเต็มเลย
เราต้องเอาที่นั่นมา
อ๋ออันนี้เขาเอาที่นั่งมากันเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืม แล้วเป็นไงบ้าง สวยไหมตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ชอบไหม
มาก
ชอบไหม
ชอบมาก
ชอบมากเลยเหรอ
ใช่ค่ะดูนี่ค่ะมีเป็ดเหม็นหนูเลย
โอ้มีเป็ดด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นี่
มีเสียด้วย
อืม คนเยอะมากวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ คนก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราต้องมาดูกันก่อนว่า คนจะเยอะมากแค่ไหนถ้าคน เยอะมากเราอาจจะต้องย้ายสถานที่กันนะลูก นี่
ดูนี่มีพาด้วย
น้ำใสน้ำสวยมาก อะไรนะ
นี่มีพาด้วยค่ะ
พระเหรอ ผีเสื้อสมุทร
ใช่ค่ะผีเสื้อสมุทรค่ะ
เดี๋ยวผมหาที่จอดรถก่อนแล้วกันนะครับนะ ดูท่าแล้ว รถค่อนข้างเยอะมากๆเลยทีเดียว เต็มเลยร้านอาหารที่เคยจอดก็แล้วเต็มเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ไปหาที่จอด
สวัสดีค่ะเราเราถึงซาแลแล้วค่ะนี่
โอ้ทะเลเหรอสวยไหม
สวยมากเลยค่ะ
สวยมากเลยใช่ไหม
แต่เราไม่มีคนเล่นนะคะ
<laughs> เราไม่ต้องเล่นก็ได้เรามาเดินเดินเล่นดูก็ได้
หนูอยากเล่นอ่ะ
ไหนพาคุณผู้ชมชมหน่อยมีน้ำทะเลยังไงบ้าง ไปลุกขึ้นก่อนพาดูก่อนเร็ว
ขอเอาทะเลมา
อ่าไป เอาไปใส่ทะเลเหรอ ไปเลยไปเลย เจอน้ำทะเลยัง เจอน้ำทะเลยัง
ค่ะ กำลังเล่นทรายอยู่ค่ะ
ว้าว ว้าว ชอบไหม
ชอบอ่ะ
ชอบมากเลยเหรอ พาเราไปลึกขึ้นไปเล่นเดินเล่นตรงนู้นดีกว่า
เย
ฝนจะตกหรือเปล่า
ไอต่อเลย
หรอ มาพ่อลุกแล้วนะ
หนูอยากเล่น
มาเดี๋ยวพ่อพาเดินลงไปข้างล่างหน่อยไปไหม
เอาว่ากลัว
จับมือพ่อมาจับมือพ่อมา มาจับมือพ่อเร็ว มาสิ
ไม่เอาอ่ะ
โอ้ ไหนเล่นหอยไหนหอยอยู่ไหน
นี่
ไหนหอยอ่ะไหนเอาหอยมาให้ดูหน่อยสิ
ไม่เห็นอ่ะนี่ไงหอย
นี่ปะนี่คือเปลือกหอยไหม นี่ใช่เปลือกหอยไหม
ไม่ใช่
ใช่ไหม
ใช่
อ่าเปลือกหอย
สองอันเลย
แล้วมีตรงไหนอีกหอยอ่ะ
หนูตัวนี้
โอ้ยน้ำมาแล้ว
ไอ้ไม่เห็น
เอาหอยฝังไว้เหรอ
ใช่
อืม
ฝันไว้จะได้คนไม่เห็น
แล้วนี่ใช่หอยไหม นี่ใช่เปลือกหอยไหม
เจ นี่ค่ะ อันนี้คือหิน
อ๋อใส่ไป
ไป
นี่อ่ะนี่ก็คือหินใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
เฮ้ยนั่นไง
ไหน
เนี่ย
ไหนอันนี้คืออะไรไหนให้ผู้ชมดูดิ นี่คืออะไรคะ
คือ คือหินค่ะ
คือหินเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ้าวมันพังทลายไปแล้วที่พระใจทำอ่ะพังหมดแล้ว
พ่อค่ะพ่อค่ะอยากถอดรองเท้าเนี่ย
ถอดรองเท้าเหรอ
ใช่ค่ะ
ไปสิ อ่ะพ่อถอดให้
พ่อเอง
เออ
ลงมาเล่น
ฝังมือตัวเองเหรอ
ใช่
ฝังทำไมอ่ะ
อ่ะก็จะได้เอาไว้ฝังมือหนูไง
โอ้โหเอาแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่
ฝังเท้าด้วยเหรอ
อ่า ใช่
เอาแบบนั้นเลยเหรอ
ใช่
แล้วพอจะจะเดินยังไงอ่ะ
อ่ะก็รู้อย่างนี้ไง
<laughs> แต่พ่อทำไมอ่ะ
แม่ไม่เห็นจะไอ้พ่อเลยเนี่ย
โดนนะ
ตอนรถเนี่ยตอนเท้าพ่อเร็ว
โอ้ยจมแล้ว
ตอนเท้าพ่อสิพ่อพ่อลุกขึ้นมาดิ
<laughs> ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยลุกแล้ว
นี่แหละ
ใช่
เล่ เล่
เย้ ฝังไปฝังไปฝังลงไป ฝังลงไป
ฝันลงไว้ทำไมอ่ะ
ฝังลงไป ฝังแล้วไหนยืนขึ้นดิมองหน้าตรงๆดิ โอ้ โอ
แม่แม่
้ ออกไม่ได้แล้วเนี่ยออกได้เฉยเลย
เวเอ้ยอะไรเนี่ย
<laughs> อะไรน่ะอันนั้นคืออะไรไหนมาดูดิเอามาให้พ่อดูดิมันคืออะไรลูก
หิน หิน หินไง หอย
หินหรือหอยเปลือกหอยใช่ไหม
ใช่หิน ใช่ค่ะ
โอเค ระวังความดีๆนะเราอย่าไปเหยียบมันนะถ้าเหยียบแล้วเดี๋ยวมันจะเป็นแผลได้นะครับเข้าใจไหม
เข้าใจดิดูเดิน
เออฝังมันไว้ฝังมันไว้
อันนั้นใช่ค่ะ
อืม
นี่ ไปเล่นกันนะคะ บ๊ายบา
อ่า เดี๋ยวพาไปชมที่อื่นต่อนะ
ยดู
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้าง
สบายดีค่ะ
เจอฝนเนาะ เดี๋ยวฝนตกครับคุณผู้ชม เราจะอยู่ฝนมันตกหนักมากครับคุณผู้ชม นี่ ตกหนักเลยเนาะ แต่ว่าวันนี้ก็ยังพอได้เล่นนะ เล่นทรายเล่นน้ำทะเลได้นิดนะ
ไว้พบกันใหม่นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดแชร์มาด้วยนะคะ ให้พ่อด้วยนะคะ
อ่า บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค บายครับ